สวัสดีค่ะมื้อนี้ได้ของเล่นใหม่ เพิ่นว่าเอิ้นว่าไถควายยิ้ม อือ พอบ่ได้ใช้ควายไถใช้คนไถเลยจะลองเบิ่งว่าจะได้บ่เพิ่นว่าแม่หญิงก็ไถได้ อ่าง่ายอยู่เดะพี่น้อง เออทำอยู่ ใครกูใส่ได้จบเลย
สวัสดีครับตาชัยม่วนดีครับ มื้อนี้มาเฮ็ดไถ คนดึงก่อนครับไถครับมาเฮ็ดไถครับนี่มาประกอบ ครับนี่ผมดัดไว้แล้วเมื่อแล้วครับ การเฮ็ดอะไรมันก็มีหมู่นี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวต่อ ตัวนี้ก็เป็นเป็นด้ามมันครับนี่คือตัวนี้ แล้วก็ด้ามตัวยาวนี่ครับ ยาวหอดขึ้นครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวผานมันครับที่เราสิมาใส่บนนี้ ตัวหนึ่งครับ ตัวผานเราเชื่อมที่แล้วเราก็เชื่อมมันเป็น รูปทรงนี้ก่อนครับ ตัวนี้มันก็สิมา ใส่อยู่ด้านนี้ครับ ทั้งคู่นะครับมันสิใส่ ในลักษณะนี้ ครับความยาวกะ ตัวนี้ก็อยู่ที่สองเมตรยี่สิบครับความยาวทั้งหมด ครับแต่อันนี้ผมเฮ็ดทรงผมจะเฮ็ดเป็นสองท่อน ให้เขาต่อเอาครับผม ครับเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนกันครับ
ย่าเป่านี่ให้หนูแหน่
โอ้ยายเป่าบ่ได้เลย หนูเป่าเองเด้อ
ย่าเบิ่งหนูเป่า
ออกแห้งเป่าน้อยๆมันสิได้ ปอดจะแข็งแรง คุณไปเป่าข้างใน ไปเป่าหนักข้างในเด้อ อีหนูอีหนูไปเป่าลูกโป่งอยู่ข้างใน ไปเล่นข้างในเด้อ
ตัวนี้เราก็ยับให้ได้ สองเมตรห้าเซนครับจากปลายมันมาครับ มาวัดตัวนี้แล้วเราก็มาแบ่ง หมองเราตัดครึ่งครับ ตัวนี้เราก็จะเอามาต่อบนนี้ครับ เวลาเราตัดแล้วเราก็เฮ็ดตัวนี้เป็นตัวสวมครับ ตัดยามมานี่อีกน้อยหนึ่งครับ เทียบเทียบทั้งหมดก่อนครับ เทียบแล้วก็วัดไว้แล้วก็ตัดออก เชื่อมตัวนี้ก่อนครับ
เปิดไว้เด้อ
เสียบแล้วเราเจาะตัวนี้ทับไปเลยครับ
เจาะสอดแล้วเราก็เอาน็อตสวมใหม่ก่อนครับ น็อตก็เป็นน็อตเบอร์สิบครับ สวมใหม่เลยครับ ตอนการเฮ็ดกะมีส่ำนี้แหละครับนี่ คือเราประกอบตัวนี้เข้ามานี่ครับเป็นลักษณะ ทรงนี้ครับ สีเงยๆหน่อยหนึ่งครับ ตรงด้านตามมันก็ให้มันขึ้นประมาณ เอวเฮาครับ ตรงเอวพอดีครับผม กะว่าเฮาจับดึงแล้วมันสิพอดีครับบ่ต้องก้มครับ ด้านล่างเขาก็เชื่อมแบบนี้แหละครับ ตอนมีซ้ำนี่แหละครับนี่คือเรียบร้อยแล้วครับใส่ได้แล้ว เหลือแต่เอาสีมาพ่นก็ โอเคแล้วครับ ครับส่วนบอนโตนี่ครับ ผมก็ใส่น็อตไว้ให้จังซี่แหละครับนี่ เพื่อสะดวกในการส่งคือผมถอดเป็นสองท่อนครับ ถ้าเฮาสิ ส่งไปแล้วคันใส่เวลาใส่ก็เฮาก็เชื่อมตัวนี้ก็ได้ครับ ไปให้ช่างเขาเชื่อมให้ก็ได้ครับผม นี่บ่บ่เชื่อมก็ขันน็อตนี่ให้แน่นก็ใส่ได้คือกันครับ มันก็สิบ่หลุดหรอกครับเพราะว่าผมเฮ็ดให้แน่นพอดีครับผม ครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับนี่คือลงสีลงหยังแล้วครับ นี่เราก็ถอดเป็นสองท่อนแบบนี้นะครับ สามารถถอดได้ครับ เวลานั้นเราก็ต้องค่อยประกอบเข้ากันอีกทีนึงครับน็อตผมก็เฮ็ดไปให้หมดทุกอย่างแล้วครับ มีแค่นี้แหละครับนี่อุปกรณ์ คือผมลงสีเรียบร้อยแล้วครับ ครับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามคลิปตาชัยม่วนดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกำลังใจให้ตาชัยม่วนดีครับ